กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับช่อง BStudio Thailand นะครับ อาทิตย์นี้เราไม่รู้จะ เอาภาพอะไรมานะครับ เดี๋ยวเรามาสอนก็แล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมาสอนในหัวข้อของการปรับลดขยายพื้นที่นะ พื้นที่หน้าชิ้นงานโดยที่เราไม่ต้องสร้างอะไรเลยนะครับ หรือเราไม่ต้องไปสร้าง NewFile ใหม่นะครับ เราจะขยายตรงบริเวณนี้เลยทำได้ยังไงครับ มีอยู่ด้วยกัน 2 แบบนะครับ อันนี้ผมขอเกริ่นนิดนึง มีด้วยกัน 2 แบบนะครับ เราจะมาเล่นที่ Image นะครับ แบบที่ 1 ก็คือ ImageSize แบบที่ 2 ก็คือ Canvas ถ้าความหมายสั้นๆก็ ImageSize ก็คือการขยายรูปภาพเดิม ให้ขยายออกไปหรือขยายให้เล็กลง ยกตัวอย่างเช่น รูปภาพมีขนาด 100 คูณ 100 พิกเซล เราต้องการขยายเป็น 200 คูณ 200 ก็คือใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็หรือจะเป็นเหลือแค่ 50 คูณ 50 ก็จะต้องใช้ตัวนี้เช่นกันนะครับ ต่อไปความหมายของ Canvas CanvasSize คืออะไร CanvasSize ก็คือการขยายออกมานอกพื้นที่ที่เราต้องการแค่ 4 ด้านหรือทั้ง 4 ด้าน ยกตัวอย่างเช่น อยากจะขยายเนื้องานด้านขวาออกไป 100 พิกเซล ก็ทำได้ อยากจะขยายด้านขวากับด้านล่างอย่างละ 100 พิกเซลก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มอันแรกก่อนนะครับ ก็คือตัว ImageSize นะครับ วันนี้ผมเอารูปนี่แหละ รูปตัวดอกไม้ในคลิปที่แล้วที่สอนทำเป็นดอกไม้สีทอง ดอกไม้สีเงินนี่แหละครับ เริ่มกันเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเริ่มที่ ImageSize ก่อนนะครับ ผมต้องการที่จะเช็คดูก่อนว่ารูปนี้ขนาดเท่าไหร่ ใน ImageSize มันจะบอกทั้งหมดนะครับ เริ่มจากตัวบรรทัดแรกเลยนะครับ ตัวบรรทัดแรกคร่าวๆก็คือเขาจะบอกว่าตอนนี้ขนาดของรูปภาพ อยู่ที่ 3.63 เมกนะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้เล็กมาก กำลังสวยนะครับ ซูมกำลังพอดีอยู่ในโทรศัพท์กำลังสวยนะครับ อันนี้ ต่อไปตัว dimension ตัว dimension ก็คือขนาดที่เขาอยู่ตอนนี้นะครับ ขนาดที่เขาอยู่ตอนนี้โดยสัดส่วนก็คือหลักของ มองง่ายๆแบบชาวบ้านคือ หลักแบบพิกเซลก็แล้วกันที่อยู่ในหน้าจอ ไม่ว่ามือถือคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรทัศน์อะไรเงี้ยครับ ก็คือหลักของพิกเซล สาเหตุที่เขาต้องบอกมาก็เพราะว่าบางครั้ง ต่ออันล่างเลยครับ บางครั้งเราไม่ได้กำหนดเป็นพิกเซล เรากำหนดเป็นนิ้วนะครับ เรากำหนดเป็นเซน เรากำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ทุกอย่างที่เราออกแบบมาไอตัวนามสกุลพวกนี้มันจะต้องโฟกัส dimension ว่ามันคือพิกเซลเท่านี้นะ เท่านี้เท่านั้นนะ อะไรเงี้ยครับ อย่างเช่นผมต้องการเอารูปนี้ไปปริ้นบนป้ายไวนิลติดร้านค้าเลย ขนาดเมตรคูณเมตร เมตรคูณเมตรก็เท่าไหร่ครับ 100คูณ100 เซนถูกไหมครับ ผมก็จะใช้ 100คูณ100 เซน สมมุติมันเป็น 100คูณ100 เซน ขนาด 100คูณ100 เซนก็จะเท่ากับ 9 เดี๋ยวผมพิมพ์ตรงนี้ให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ 100คูณ100 เซนก็จะเท่ากับ ถ้าอย่างนี้คือมันจะเป็นสเกลที่ เขาเชื่อมไว้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการเชื่อมเราติ๊กออก แต่ข้อเสียก็คือว่าสเกลมันจะเพี้ยนนะครับ ยกตัวอย่าง ตอนนี้คือมัน 75 ถูกไหมครับ มันกว้างแค่ 75 ส่วนความสูงมันสูงอยู่แล้วนะครับ สูง 100 นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการกว้าง 100 เขาจะคำนวณให้เลยว่าคุณต้องสูง 133 นะ เวลาออกแบบอะไรครับ อันนี้ก็เป็นข้อดี แต่ถ้าเกิดใครต้องการตามใจฉันก็จิ้มเลยครับ จิ้มออกแล้วก็พิมพ์ตามใจฉัน มันก็จะโยเอง มันก็จะบิดเบี้ยวเองนะครับแต่ในที่นี้ผมติ๊กไว้ก่อนนะครับ ติ๊กไว้ก่อนให้มันคำนวณให้ ถ้าเป็นกลับมาที่คำถามนะครับ ก็คือกรณีเป็นป้ายไวนิล 100 คูณ 133.33 เซนติเมตรล่ะ มันจะได้ค่าพิกเซลเท่าไหร่ ก็คือตามด้านบนเลยนะครับ ก็คือ 2835 คูณ 3780 พิกเซลนั่นเองครับ ไม่งงกันนะครับ ถ้ากรณีเป็นพิกเซลล่ะ เราจะแปลงเป็นพิกเซลก็ได้เหมือนกันนะครับ เราจะทำให้มันเป็นพิกเซลอยู่ที่ ใหญ่ๆเลยนะครับ ก็คือ เท่าไหร่ดีครับ 3,000 นะครับ แล้วเขาให้เขาคำนวณความสูงให้เอง ก็คือ 3,000 คูณ 4,000 หลังจากนั้นเราทำตัวนี้แล้ว dimension ของมันก็จะเป็นพิกเซลโดยปกติ มันก็จะ เท่ากันนะครับ อันนี้ ไม่งงใช่ไหมครับนะต่อไป resolution resolution คืออะไรก็คือความละเอียด ความละเอียดสำหรับผมนะ ผมเอา 150 อันนี้ไม่ว่ากันนะครับสำหรับผมผมเอา 150 ส่วนใครจะเอามากกว่านี้ก็ได้ แต่เวลาคุณพิมพ์อย่างเงี้ย คุณดู ImageSize ก่อนนะครับว่าขนาดเขา เท่าไหร่ ตอนนี้คือขนาดของรูปภาพตัวนี้ปาไป 149.0 เมกแล้วนะครับ ประมาณเพลงประมาณ ถ้าเทียบเป็น MP3 ก็ น่าจะถึง 13 นะครับ 13 บทเพลงเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะครับ 13 บทเพลงเลย ผมจะเอาแค่ไม่มากครับ เอาประมาณกลางๆ 50 แต่ต้องดูความละเอียดประกอบด้วยนะครับ กรณีที่ หลักพัน สมมติแค่หลักพัน แต่ 50 อยู่ที่ 3.81 กำลังสวย อันนี้กำลังสวยแบบอยู่ในมือถืออย่าให้พยายามอย่าให้เกิน 3 เกิน 5 นะครับ ประมาณนี้กำลังสวยนะครับสมมุติผมใช้ตัวอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะครับ 1,000 คูณ 1333 พิกเซลกดโอเคครับผม ทีนี้เขาจะถูกขยายให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะเซฟงานตัวนี้ออกไปใช้งานได้นะครับ สาเหตุที่มันเกิดฟังก์ชัน ImageSize ตัวนี้ขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็อย่างเช่น สมมุติเราต้องการจะแนบบัตรประชาชนเข้าไปในเว็บไซต์เว็บหนึ่งของธนาคาร เขาบอกว่าคุณต้องใช้ขนาด 1,000 คูณ 1,000 ขนาดไม่เกินนี้ และความจุของรูปบัตรประชาชนของคุณ ต้องไม่เกิน 2 เมกนะ อะไรเงี้ยครับ เพื่อที่จะประหยัดเซิร์ฟเวอร์ของเขาของธนาคาร เราก็จะมาแก้ตรงนี้แหละครับ รูปภาพบัตรประชาชนของเรา 3 เมกละ แล้วเราจะทำยังไงให้เป็น 2 เมก เราก็มาย่อตรง resolution ก็ได้ หรือจะมาย่อตรงความสูงก็ได้สมมุติผมจะย่อเหลือแค่ 10 เนี่ย ผมก็จะได้อัปโหลดขึ้นเว็บนั้นได้ละ ถูกไหมครับ หรือมันน้อยไปก็อาจจะเหลือแค่ 40 นะครับ เนี่ยไม่เกิน 3 อันนี้ก็ผ่านนะครับ 2.44 เมก เนี่ยครับคือการใช้ ImageSize เพื่อที่จะปรับทั้งสเกลแล้วก็น้ำหนักของรูปภาพนั่นเองนะครับ โอเค ไปต่อกันที่อันต่อไปนะครับ อันต่อไปก็คือตัว CanvasSize นะครับ CanvasSize ก็อย่างที่บอกก็คือเราต้องการที่จะสเกลเขาว่าจะไปซ้ายหรือขวาหรือบนหรือล่างนะครับ โดยที่จุด Anchor ตัวนี้เขาบ่งบอกตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดโฟกัสตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกัน เราดูตรงข้างบนก่อนนะครับ current size นะครับ ก็คือบอกอยู่แล้วว่าขนาดภาพนี้อยู่ที่ 3.81 เมก ขนาด 100 คูณ 1333 พิกเซลนะครับ แล้วก็ new size new size ก็คือขนาดใหม่ที่คุณกำลังจะทำตอนนี้ ตอนนี้ original อยู่ที่ 3.81 นะครับ กรณีที่เราจะให้มันโยกไปฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ ให้มันปรากฏไปทางด้านซ้าย เราก็จิ้มง่ายๆนะครับ ลองเล่นตัวอักษรตรงนี้นะครับ เอาเมาส์มาจิ้มตัวนี้ ปั้ง แล้วสังเกตว่าตัวอักษรไอ้ลูกศรนะครับ ลูกศรมันพุ่งไปทางไหนก็คือมันจะเพิ่มพื้นที่ในฝั่งนั้นให้เรานะครับ กรณีที่เราทำแบบนี้แล้วเราต้องปรับตัวด้านบนด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ปรับมันก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับ มันก็เปรียบเสมือนว่าเราไม่ได้ทำอะไรตรงบริเวณนี้นะครับ ยกตัวอย่างผมกดโอเคเลยนะครับ มันก็ไม่ได้เพิ่มอะไรให้เรานะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ขนาด 1,000 คูณ 133 เช่นเดิมนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ผมปรับเกิดอะไรขึ้นนะครับ Image Canvas ถ้าเมื่อไหร่ผมปรับนะครับ ผมจะปรับให้ทางด้านซ้ายออกมาอีก 1 เท่าตัว 1 เท่าตัวคือเท่าไหร่ครับ ก็คือคูณ 2 ถูกไหมครับ ก็คือ 2,000 นะครับ ผมจะเอาออกมาอีก 1 เท่าตัวก็คืออีก 1,000 แต่ว่าเราต้องพิมพ์ 2,000 นะครับ พิกเซล ส่วนความสูงเอาด้วยไหม ไม่เอา ความสูงไม่เอา เอาให้เท่าเดิม ผมกดเลยครับ กดโอเค ต่อไปเอาด้านล่างก่อนนะ background เราจะเอาสีอะไร ผมจะเอาสีขาวนะครับ ผมจะเลือกเป็นสีขาว กดโอเคนะครับ สังเกตด้านซ้ายตอนนี้เขาวิ่งมาให้แล้ว 1 เท่าตัวถูกไหมครับ เราก็จะเอาไปทำอะไรได้อย่างอื่นเลย ทีนี้เราก็ขยาย ผมก็จะสามารถที่จะเอาไอ้ดอกสีเงินเนี่ยลากเข้ามาไว้ตรงนี้นะครับ ได้ เอามาเสริมไว้ด้วยกันคู่กันอย่างนี้ก็ได้นะครับ ขยายให้เขานิดนึง นะครับ เรียบร้อย นะครับ คือการใช้งานของการเพิ่มพื้นที่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับก่อนนะครับ ย้อนกลับก่อนถือว่ายังไม่ได้เกิดขึ้น เดี๋ยวเราไปดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ จุดสังเกตอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือไปที่ Image แล้วก็ CanvasSize เกิดคำถามครับ กรณีที่ เรา พิมพ์ผิดมันจะเกิดอะไรขึ้น อย่างเช่นขนาดมันคือ 1,000 ใช่ไหมครับ ถ้าเรากดโอเคอยู่แล้ว 1,000 ก็จะถูกครอบไว้อยู่ปกตินะครับ แต่ถ้ากรณีที่เราพิมพ์ผิดล่ะ เหลือแค่ 500 นะครับ สังเกตเกิดอะไรครับหัวลูกศรมันวิ่งเข้าไปในรูปภาพถูกไหมครับ เราจะอาจจะมองไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเรากดโอเคดูเลยครับ เนี่ยเขาก็เตือนมาละ เราก็กดโอเค เขาจะกินพื้นที่ให้อัตโนมัติ โดยที่เขาไม่ได้ย่อสเกลให้เหมือน ImageSize นะครับ ในหัวข้อแรกถูกไหมครับ เขาจะเหมือนเอากรรไกรตัดเลย ตัดแล้วไอ้มันจะหายเท่าไหร่ช่างมัน คือมันตัดเลย อันนี้คือ การทำแบบ Canvas นะครับ โอเค ย้อนกลับก่อน Ctrl Z นะครับ เอามาอีกครั้งครับ เอาใหม่อีกครั้ง กรณีที่อันนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ 500 เนาะ อันนี้เข้าใจแล้ว กรณีที่เราต้องการจะเอา พุ่งลงบ้างล่ะ ผมจะ พุ่งลง 1,333 ผมจะพุ่งลงให้ได้อยู่ที่ อีกนิดนึง อันนี้คือท้าย 300 ใช่ไหม ผมจะพุ่งลงให้ได้เป็น 1,666 ก็แล้วกันนะครับ 666 อักษรเขาผ่านละ อักษรเขาพุ่งละ แล้วไม่พอผมจะให้พุ่งไปทางซ้ายอีกนะครับ เมื่อกี้ 1,000 นะครับ ผมจะให้พุ่งไปทางซ้ายอีก 2,000 เหมือนเดิม แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็จะเกิดภาพฝั่งนี้ 1 เท่าตัวนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีกเศษของ 666 นะครับ กดโอเค เนี่ยครับ จะสังเกตว่ามันจะทำการเพิ่มพื้นที่ให้ตามที่เรากำหนดนะครับ แล้วเราก็จะขยับได้เลย แล้วเราก็จะขยับรูปภาพได้เลยนะครับ อันนี้มันไม่ได้เจาะนะครับ เราจะขยับพื้นที่ไอ้รูปภาพได้เลย 1 เท่าตัว บวกกับ 666 ตรงนี้นะครับ ลบด้วย 33333 นะครับ ก็จะได้เป็นเศษของเศษส่วนนั้นนะครับ โอเค อันนี้ก็คือวิธีการปรับฉุกเฉินนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไป new file สร้างขึ้นมาใหม่ให้มันเปลืองแรมนะครับ อันนี้เราแก้งานตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อยอดวิวเยอะๆ จะได้ เห็นว่ามีการเข้าถึงเยอะๆ ในรูปแบบของการตัดต่อแนวนี้ เดี๋ยวผมจะเข้ามาสอนอีกรอบหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเทคนิคฟังก์ชันที่อยู่รอบตัวในโปรแกรมนี่แหละ ว่ามีอะไรบ้าง และเทคนิคใหม่ๆของเวอร์ชัน2021 นี้มีอะไรบ้างนะครับ โอเค ลาไปก่อน สวัสดีครับ